ครับสำบายดีพี่น้อง ผมคนภูธรเกษตรยนต์ ยนต์เกษตรสำหรับคนภูธรสำหรับ ชาวเกษตร มื้อนี้ก็สิมาเสนอ วิธีปลูกข่านะอันนี้คือ พันธุ์ข่าขาวข่าเหลืองก็ว่า สายพันธุ์นี้ก็เป็นพื้นบ้านของเราแต่เก่าเป็นข่าใหญ่ พันธุ์ข่าขาว สีมีออกลักษณะผิวมันๆ อันนี้ก็ได้สายพันธุ์มา การปลูกนี่บ่ปลูกบ่ได้ยากนะครับ บ่มีหากบ่มีหยังสิก็เกิดได้คือกันครับ เพราะว่าข่านี่เขามีหัว เขาสิแทงหากแทงหน่อออกมาเองหลังจากเราปลูกบ่ตายครับจังสิบ่ตายแม่นซื้อมากินแล้วกินบ่เบิดใส่ตู้เย็นไว้4-5มื้อเอามาปลูกก็บ่ตายครับ สิเว้าถึงการเตรียมหลุมก่อน สำหรับข่านะครับ มันจะเป็นพืชหากินอยู่บ่ลึก ผมก็สิเตรียมหลุมถ้าปลูกต้นเดียวกอเดียวนี่ก็เอา30คูณ30ลึกประมาณ20ถึง30เซนก็บ่เป็นหยังประมาณนี้ใหญ่เกินนี้ บาดนี้ก็ อันนี้ผมสิปลูกได้กันหลายต้นผมก็ขุดยาวแน่เอาซ้ำนี่ปลูก สำหรับเกษตรง่ายๆสไตล์คนภูธร บาดนี้ ก็สิความลึกของข่าก็ฝังพอวิดหัว มันสิมีกันอยู่นะครับเห็นบ่นี่ ลักษณะต้นข่าเขาสิมีกันเฮาก็ฝังแค่นี้พอมันสิหากินอยู่ซ้ำนี่แหละมันบ่หากินลึกหรอกครับ สำหรับดินการเตรียมดินของผมนี่ ถ้าเป็นดินร่วนซุยจะดีมากแต่ว่าอันนี้ของผมมันเป็นดินเหนียว มันเป็นดินเหนียวมันออกแข็งแข็งแกนแกนผมก็ใส่สูตรของผมก็คือเอาทราย มาผสมแล้วก็อย่าลืมนะครับขี้เถ้าขี้เถ้ายังก็ได้ขี้เถ้าแกบขี้เถ้าจากเตาไฟขี้เถ้าจากการเผาเศษใบไม้ใบไรเผาไม้ได้เบิดขี้เถ้านี่คุณสมบัติของขี้เถ้าเขาก็คือว่า หนึ่งเขาจะเป็นปุ๋ยเป็นในตัวสอง ลักษณะของตัวเขานี่มีคุณสมบัติต่อต้านเชื้อราก็เลยใส่ผสมลงไปเดี๋ยวผมสิลงปลูกให้เบิ่ง แบบง่ายๆจังซี่ก็เกิดครับ ผมสิลงประมาณ4หลุมเขาสิเอานอไปทางไหนเขาก็ทิศทาง ไปทางนั้น นอก็สิขึ้นง่ายขึ้นฟ้า เนี่ยประมาณนี้ครับ ผม ลึกแค่นี้พอ มันสิมีกันของมันอยู่หรอก อันนี้ ถ้าเกิดมาแล้วก็จะเป็นกอใหญ่ ผม ก็จะใช้ หญ้าแห้งฟางแห้งหรืออะไรกลบนิดหน่อย กลบก็บ่เป็นหยังแต่ว่ากลบก็ดี ย่อยสลายแล้วก็เป็นปุ๋ย คลุมหน้าดินเลยชุ่ม ชื้นตลอด รดน้ำพอประมาณให้ชุ่ม ก็รดน้ำประมาณพอให้ชุ่มครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จแล้ว รดน้ำไปประมาณ มื้อละเที่ย สิเช้าสิแลงก็ซ่างเอาประมาณมื้อละเที่ยก็พอบ่ต้องรดหลาย ประมาณ1อาทิตย์2อาทิตย์หน่อเขาจะโผล่ขึ้นมา หลังจากนั้นก็ สิเริ่มแตกกอไปทั้งรดน้ำไปเรื่อยๆ ข่านี่เป็น กินง่ายใช้ง่าย สิค้าสิขายก็ได้ครับมันหลาย อันนี้ก็ง่ายๆสไตล์คนภูธร คนภูธรเกษตรยนต์เกษตรยนต์สำหรับคนภูธร มีเครื่องคูโบต้ายันมาสิปรึกษาสิซ่อมสิแซมสิซื้อสิขายได้เบิดครับมาหาคนภูธรติดตามเพจ ติดตาม YouTube คนภูธรอะไหล่ยนต์หรือคนภูธรเกษตรยนต์ ได้นะครับสำบายดีพี่น้อง